สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวงจร Half Wave Rectifier with R L load นะครับ เริ่มจากแรงจ่ายก่อนนะครับ แรงจ่ายเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไดโอดเป็นตัวเดิมนะครับ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด อาร์ หนึ่ง เป็น แปดสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ใส่กาวนะครับ ตัวนี้เป็นวงจรกระแสครึ่งคลื่นนะครับ โดยมีโหลดเป็น อาร์ แอล นะครับ วงจรนี้จะแตกต่างกับวงจร Rectify with Resistive Load ซึ่งเป็นวงจรแรกนะครับ คือวงจรนี้จะมีตัวเก็บพลังงาน และคายพลังงานได้นะครับ ทำให้ไดโอดนำกระแส และนำกระแสลบได้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ